ให้ดูเลยคุณผู้ชม เราก็ส่งทีมข่าวไปสำรวจเลยค่ะ หลังจากปิดด่านมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเช้าวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูที่ด่านพรมแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่อยู่ริมชายแดนไทยกัมพูชาก็อย่างที่บอกนะคะ เงียบเหงานะคุณผู้ชมนะ
ครับ
อย่างสระแก้วเนี่ยก็จะเปิดให้เฉพาะเด็กๆนักเรียนที่จะข้ามผ่านแดนไปเรียนหนังสือได้นะคะ คนทั่วไปนักท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ขายอันนี้ไม่อนุญาตให้ข้ามแดนกันได้แล้วนะคะ แต่ช่วงสายที่ผ่านมาด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึก มีความวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคนไทยคนกัมพูชาไม่พอใจที่ข้ามแดนไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรึงกำลังเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือที่สระแก้วค่ะ
ซึ่งที่ด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกที่สระแก้วเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกครับคือทหารเนี่ยอนุญาตให้นักเรียนเนี่ยต้องข้ามแดนมาเรียนหนังสือที่ไทยข้ามเข้ามาได้เท่านั้นนะเท่าที่สังเกตดูเนี่ยนักเรียนอาจจะบางตาหน่อยเนี่ยฮะอย่างที่เห็นที่หน้าจอนะครับก็ผู้ปกครองอาจจะวิตกกังวลนะว่าสถานการณ์มันยังไม่นิ่งนะครับบางคนก็ให้ลูกหลานเนี่ยหยุดเรียนไปนะครับแต่อย่างที่บอกครับพอช่วงสายๆที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีประชาชน มารอข้ามแดนนะฮะ แต่ปรากฏพอด่านปิดเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าเขาเดือดร้อนนะครับเดินทางข้ามไปทำงานไม่ได้จะมายื่นเรื่องขอต่อหนังสือผ่านแดนชั่วคราวทำหนังสือเดินทางก็ทำไม่ได้นะครับจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาดูแลความเรียบร้อยเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงบานปลายประสานเจ้าหน้าที่ที่สามารถพูดภาษากัมพูชาได้มาคอยชี้แจงถึงมาตรการให้ประชาชนชาวกัมพูชารับทราบนะฮะลองไปดูเสียงของชาวบ้านนะครับที่เข้ามาแล้วเขาอาจจะมีความไม่พอใจเกิดขึ้นครับ
ของต่อของอันนี้ใช้อะไรเข้ามาพาสปอร์ตหรือว่า border pass
ไทยบรพัฒ
ใช้ border pass แล้วกี่วันขาดล่ะ
อาทิตย์หนึ่งต้องไปต่อ
ต้องไปต่อแล้วต่อไม่ได้ทำไง
ไม่ได้เพราะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ต่อแต่เขาปิดก็ผมก็ไม่ต่อแค่นั้นนะ
โอ้มันก็กระทบเนาะเดือดร้อนครับ
เป็นคนไทย
ใช่คนไทยครับ
มีคนงานกี่คนนะ
มีอยู่10 คนครับ
10 คนจะมาต่อบัตร
ใช่ครับ
อยู่เกินกำหนดกันแล้วตอนนี้กลายว่า
ครับ
แรงงานจะเดือดร้อนไหม
เนี่ยก็กลัวครับ
เนี่ยค่ะความรู้สึกของชาวบ้านนะคะทีนี้จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดบ้างค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศก็เงียบเหงาเหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน182จะเปิดประตูให้เฉพาะเด็กนักเรียนชาวกัมพูชาข้ามฝั่งมาไทยเพื่อมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านหาดเล็กและโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนะคะส่วนคนทั่วไปนักท่องเที่ยวไม่อนุญาตให้ผ่านเข้าออกนะคะร้านค้าทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา ปิดซะเป็นส่วนใหญ่เลยชาวบ้านบอกเตรียมใจรับมือเอาไว้ล่วงหน้าแล้วบางคนบอกถ้ามันจะต้องปิดด่านก็ต้องยอมเสียสละตัวเองเพื่อเอาความมั่นคงของแผ่นดินไทยไว้ก่อนนะคะ
ครับ เช่นเดียวกับที่จันทบุรีครับเช้าวันนี้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดเงียบเหงานะฮะเนี่ยทั้งฝั่งไทยกัมพูชาก็ปิดประตูกันหมดนะครับ ฝั่งไทยก็ไม่มีการเปิดให้บริการใดๆกับกลุ่มนักท่องเที่ยวด้วยนะครับส่วนฝั่งกัมพูชามีความเคลื่อนไหวก็คือตำรวจเนี่ยนำรถบรรทุกแผงเหล็กมาวางปิดเส้นทางในฝั่งกัมพูชาเว้นช่องทางให้นักเรียนเดินทางเข้าออกเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์ที่ชายแดนเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปที่คำนายกแถลงเมื่อวาน
ค่ะ
นะหนึ่งในมาตรการเร่งด่วนของนายกนอกจากจะปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแล้วกองทัพมาสั่งปิดด่านเมื่อคืนเนี่ย ฝ่ายค้านออกมาเรียกร้องใช่ไหมฮะนายกที่บอกว่าจะให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยดูแลเกษตรกรไทยที่ชายแดนพ่อค้าแม่ขาย SME ที่ชายแดนเนี่ยก็ต้องรีบทำให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในมุมของการค้าขายก็เงียบเชียบเลยตอนนี้
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่มีหนี้สินทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยเขายังต้องจ่ายหนี้เหมือนเดิมเนี่ยแต่เขาค้าขายไม่มีรายได้เข้าเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นแต่ในมุมหนึ่งทุกคนรักประเทศและพร้อมจะเสียสละเพื่อประเทศแต่พวกเขาต้องอยู่ได้ด้วยนะคะทีนี้แต่สำหรับบางคนที่บอกเขาอยู่ไม่ได้อะเพราะเขาต้องข้ามไปทำงานที่ปอยเปตอ่ะพูดตรงๆบางคนก็ต้องไปทำงานคาสิโนอ่ะคนไทยอ่ะถูกไหมคะซึ่งบางคนบอกธุรกิจเทาๆเนี่ยพักไว้ก่อนแต่เขาไม่พักเนี่ยเขาต้องข้ามไปเนี่ยทำยังไงคะพอปิดชายแดนก็ไปลักลอบข้ามพรมแดนช่องทางธรรมชาติเจ้าหน้าที่ก็ตรวจเข้มเหมือนกันและล่าสุดเช้าวันนี้จับได้ด้วยคุณผู้ชมกองกำลังบูรพาส่วนที่กำลังกันค่ะไปจับกลุ่มคนไทย4คนขณะเตรียมลักลอบข้ามแดนไปทำงานที่บ่อนคาสิโนที่ปอยเปตของกัมพูชาโดยมาจับได้ที่บ้านโนนพัฒนาตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตรงนี้อยู่ห่างจากชายแดนไปเพียง300เมตรนะคะใกล้ๆคลองน้ำใสเจ้าหน้าที่พบรถกระบะคันนี้ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะกำลังพาคนมาส่งใกล้ช่องทางธรรมชาติหนึ่งในผู้ต้องหาคือนางสาวนันทิยาเป็นคนนำพารับค่าจ้างเที่ยวละ
ครับ ครับ
4,000 บาทผู้โดยสารอีก3คนก็เป็นชาวสระแก้วนะคะยอมรับว่าตั้งใจเดินทางไปทำงานที่บ่อนคาสิโนที่ปอยเปตหลังไม่สามารถข้ามผ่านด่านถาวรบ้านคลองลึกได้เนื่องจากมาตรการเข้มงวดด้านความมั่นคงในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องส่งทั้ง4คนไปดำเนินคดีตามกฎหมายและเพิ่มมาตรการสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดนอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังลงพื้นที่อีกหลายจุดตรวจตราไปถึงบริเวณ3แยกโคกสะแบงตำบลอรัญญประเทศเจอชาวกัมพูชา14คนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงผู้ใหญ่และเด็กกำลังเดินเท้ามุ่งหน้ามาทางชายแดนนะคะแต่พอดูแล้วเนี่ยไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีเอกสารอนุญาตให้ทำงานในประเทศไทยแต่ทั้งหมดอ้างว่าทำงานรับจ้างอยู่ที่บ้านเราก็คือที่เมืองไทยนะแล้วกลัวจะเกิดสงครามเลยตัดสินใจชวนกันเดินทางกลับประเทศว่าจ้างรถกระบะให้มาส่งที่ชายแดนแต่รถเขาก็กลัวจะโดนจับเหมือนกันเขาก็เลยจอดกลางทางให้เดินเท้าต่อไปนะคะชาวกัมพูชากลุ่มนี้ก็เลยบอกอ้าวก็ตัดสินใจเนี่ยหอบลูกจูงหลานจะเดินเท้าข้ามช่องทางธรรมชาติแต่ปรากฏมาถูกจับได้ซะก่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวมาตรวจสอบยังอาคารที่พักรอการส่งกลับตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วนะคะก็พบว่ามี8คนและผู้ติดตามอีก4คนเนี่ยเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองก็เลยโดนแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อีก2คนเนี่ย overstay ก็คืออยู่เกินเวลาที่ได้รับอนุญาตก็โดนแจ้งข้อหาเหมือนกันคุมตัวทั้งหมดส่งดำเนินคดีแล้วค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับทีนี้มาดูการประชุมเมื่อวานนี้หน่อยนะครับของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็พูดในหลายประเด็นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของแรงงานยืนยันว่าไม่มีนโยบายผลักดันแรงงานกัมพูชากลับนะครับแต่ก็พร้อมหาแรงงานประเทศอื่นทดแทนได้ เรื่องนี้คุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้เผยผลการประชุมนะครับบอกว่าในส่วนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานกัมพูชายืนยันนะครับว่ารัฐบาลไทยจะดูแลสวัสดิการของแรงงานกัมพูชาตามกฎหมายและตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องย้ำนะฮะแรงงานกัมพูชาสามารถทำงานในไทยได้ตามปกติไทยเนี่ยไม่มีนะนโยบายที่จะผลักดันแรงงานกัมพูชาออกนอกราชอาณาจักรไทยเว้นแต่เป็นไปตามความสมัครใจของแรงงานโดยทางการไทยได้เตรียมแผนรองรับด้วยการสำรองแรงงานจากประเทศอื่นเข้ามาทดแทนพูดง่ายๆเราก็ตอบโต้กลับว่าเราก็ไม่แคร์นะฮะแต่เราไม่ได้ผลักดันกลับนะถ้าคุณจะกลับตามที่ผู้นำของคุณเรียกร้อง เราก็ต้องหาที่อื่นมาทดแทนเพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องครับ
ยืนยันว่า ไทยไม่มีนโยบายผลักดันแรงงานกัมพูชาออกนอกราชอาณาจักร แต่จะให้เป็นไปตามความสมัครใจของแรงงาน หากแรงงานตัดสินใจเดินทางกลับประเทศย่อมเป็นสิทธิและเสรีภาพของแรงงานเอง โดยทางการไทยได้เตรียมแผนรองรับสำหรับภาคเอกชนไว้แล้ว โดยการนำแรงงานสำรองจากประเทศอื่นเข้ามาทดแทน เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินได้อย่างต่อเนื่อง ผมขอย้ำอีกครั้งว่าแรงงานกัมพูชายังคงสามารถทำงานในไทยได้ตามปกติ
ขณะที่รองโฆษกกองทัพไทยครับพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริในฐานะโฆษก
และสามารถใช้
เป็นผลจากนโยบายหรือคำสั่งของผู้นำระดับสูงบางคน
สบทก.ก็บอกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนในห้วงเวลานี้ ทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
มิได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนโดยรวม
จากวิกฤตการณ์ล่าสุดก็คือ
จากสถานการณ์ที่มีความเสี่ยง
กำลังทหารของกัมพูชา
ต่อการกระทบกระทั่ง
นะครับ
จนบานปลาย
และการกระทำของบุคคลบางกลุ่มในพื้นที่ชายแดน
รัฐบาลไทยโดยศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก
ได้ล่วงล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย ทั้งในลักษณะ การเดินลาดตระเวนการติดอาวุธ
หรือที่รู้จักกันดีว่าทีมไทยแลนด์
การดัดแปลงที่มั่นทางทหาร
ได้ตัดสินใจดำเนินมาตรการควบคุม
และการกระทำที่สื่อถึงความพยายามในการยั่วยุ
เพิ่มเติมในบางพื้นที่บริเวณแนวชายแดน
โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควาย
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกำลังป้องกันชายแดน
รวมถึงปิดจุดผ่านแดนฝ่ายเดียว โดยไม่มีการหารือล่วงหน้า
ครอบคลุม 7 จังหวัด
ประเทศไทยเราเนี่ย
ได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษ
ตระหนักถึงความละเอียดอ่อนของสถานการณ์และยืนยันอย่างหนักแน่นว่าฝ่ายไทยยึดหลักสันติวิธีมาโดยตลอดขณะเดียวกันครับไทยก็ยังมอง
สุรินทร์บุรีรัมย์ สระแก้วจันทบุรีและตราด ทั้งนี้เพื่อให้สามารถดูแลความสงบเรียบร้อยและคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
กัมพูชาเป็นมิตรเสมอมา เข้าใจและแยกแยะได้อย่างชัดเจน
ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที
ว่าพฤติกรรมที่สร้างความตึงเครียดในขณะนี้เนี่ยเป็นผลมาจากนโยบาย
เป็นผลจากนโยบายหรือคำสั่งของผู้นำระดับสูงบางคน
หรือคำสั่งของผู้นำระดับสูงบางคนของกัมพูชา
มิได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนโดยรวม
มิได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนโดยรวมนะฮะ ถือว่าเป็นการโต้ตอบที่
จากสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงต่อการกระทบกระทั่ง
อาจจะได้ใจประชาชนคนไทยพอสมควรเลยนะเมื่อวานนี้
จนบานปลาย
ค่ะ
หลายประโยคหลายถ้อยคำนะครับ
รัฐบาลไทยโดยศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก
ส่วนเรื่องที่ว่า รัฐบาลกัมพูชาประกาศงดซื้อน้ำมันจากประเทศไทยของเราก็โต้กลับนะฮะบอกว่า
หรือที่รู้จักกันดีว่าทีมไทยแลนด์
แต่เราไม่ได้มีนโยบายห้ามขายน้ำมันให้กัมพูชานะ
ได้ตัดสินใจดำเนินมาตรการควบคุม
คือเรายังขายได้เหมือนเดิม
เพิ่มเติมในบางพื้นที่บริเวณแนวชายแดน
นะแต่คุณเนี่ย มางดซื้อเองเพราะฉะนั้นขอชี้แจงไปยังชาวกัมพูชานะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังป้องกันชายแดน
ว่าความเดือดร้อนที่ท่านประสบอยู่ณขณะนี้
ครอบคลุม 7 จังหวัด
ไม่ได้เกิดจากมาตรการ
ได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษ
ของไทย แต่เป็นผลมาจากการตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชา
สุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและตราด
อันนี้เราก็ตอบโต้กลับ
ทั้งนี้เพื่อให้สามารถดูแลความสงบเรียบร้อยและคุ้มครองความปลอดภัยของพี่
คือโยนกลับไปว่าเอ้ย ชาวกัมพูชาที่คุณเดือดร้อนเรื่องน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะรัฐบาลคุณนะไม่เกี่ยวกับไทยนะเพราะไทยยังขายให้อยู่นะแต่รัฐบาลคุณงดซื้อเอง
น้องประชาชนในพื้นที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที
ถูกต้องนะคะ
อย่างผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ